สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มของสปอร์ตหรือว่า Grand Tourer วันนี้ครับขออนุญาตยอมรับอย่างตรงๆว่าคันนี้เป็นคันแรกที่ไม่เคยขับครับ และ เป็นคันแรกที่ผมอยากมาทำมากจนต้องยอมเดินทางมาไปกลับเนี่ยเกือบ สี่ร้อย กิโลเพื่อมาหาคันนี้ มาพบกับเจ้า Toyota Supra A เจ็ดสิบ ผมมีความเชื่อว่าอย่างนี้ สำหรับตัว A เจ็ดสิบ ในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีไม่ถึงเลขสองหลักก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณคุณอ้ำสิงห์ทองออกแบบและวิศวกรรมนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอารถคันนี้มารีวิว ขอบคุณจริงๆครับ มาพูดถึงประวัติกันคร่าวๆนะครับ Toyota Supra A เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นรถในกลุ่มของ Sport Car หรือในกลุ่ม Grand Tourer ของค่าย Toyota นะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มันมีมาแล้วทั้งหมด ห้า รุ่น เจ้าคันนี้เป็นรถที่อยู่ในเจนที่สอง แต่สำหรับในบ้านเราอะครับ เราจะคุ้นเคยกับตัว Toyota Supra A แปดสิบ กันมากกว่า สำหรับ Toyota Supra เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกพัฒนาโดยพื้นฐานเนี่ยเริ่มต้นมาจาก Toyota Celica Toyota Celica เนี่ยมันจะเป็นรถขับหน้า แต่ว่า Supra เนี่ยจะเป็นรถขับหลัง ตัว Toyota Celica เนี่ยจริงๆเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ หลายๆคนชอบมาแซวนะครับ หรือมาพูดกันว่า เฮ้ย ฉันขับคัมรี่เนี่ยแต่จริงๆอ่ะฉันขับ Toyota Celica นะ เพราะว่าโดยรากฐานเนี่ยของตัวคัมรี่อีกตัวหนึ่งที่มันมาจาก Toyota Celica ครับ โฉมเนี้ยจะอยู่ในปีตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โฉมเนี้ยมันจะมีชื่อรหัสอยู่ สาม ชื่อเป็น จี เอ เจ็ดสิบ เอ็ม เอ เจ็ดสิบ จี แซด เอ เจ็ดสิบ ยอดจำหน่ายของ Toyota Supra นะครับ มันถูกขายไปได้ทั้งหมดประมาณ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คัน มาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ชื่อรหัสนี่ครับ 7MGE นะครับ เป็น หก สูบ ให้แรงม้าทั้งหมดเนี่ย สองร้อย แรงม้า และเป็นรถขับหลังครับ เกียร์จะเป็นอัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ รหัสเนี่ยจะเป็น เอ สามสี่ศูนย์ อี มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อยากได้ยินแล้ว ช่วงล่างจะเป็นระบบ double wishbone นะครับ และพร้อมด้วยระบบการสะเทือนแบบอิสระที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ โดยทาง Toyota เนี่ยเรียกว่า Toyota Electronic Modulate Suspension นะครับ หรือเรียกชื่อย่อว่า ที อี เอ็ม เอส ล้อคันนี้นะครับจะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ส่วนยางเนี่ยของเดิมจะเป็น สองศูนย์ห้า ห้าห้า สิบหก นะครับ แต่ว่าคันนี้ใส่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบหก ใส่หน้ากว้างมากกว่าเดิมนิดนึงครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ศูนย์ถึงร้อย วินาที เจ้าคันนี้สามารถทำได้ภายใน แปดจุดสอง วิ Max Speed นะครับที่เขาเคลมไว้เนี่ยมันได้ถึง สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ และมันกิน เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบห้า โซฮอล์ได้ ปกติอะครับ เวลามารีวิวรถเนี่ยจะลื่นเริงบันเทิงใจมากครับ แต่วันนี้ลื่นเริงบันเทิงใจสุดๆเลยนะครับ วันนี้ครับรื้อยันเล็บ คันนี้ทำไมมันถึงน่าสนใจสำหรับผมดูนะครับ นี่ครับ มีกระทั่งคนขายนะครับ คันนี้นี่ นี่ ดู ดู มันคืออะไรบ้าง รื้อทุกอย่างครับรื้อทุกอย่างเท่าที่รื้อได้ นี่ นี่นะครับ เมนนวล เฉพาะเล่มนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ ความโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาได้ ตัวเมนนวลมาด้วย รายละเอียดเยอะดีฮะ แล้วก็มีกระทั่งสายพานนะครับ ว่าสายพานเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหน ร้อยกันยังไงนะครับ เดินสายพานยังไง นี่นะครับ สปงสเปคมีมาให้ อันนี้ครับเป็นข้อยืนยันว่าคันนี้เป็นรถแท้นะครับ มันถูกประมูลออกมาจากกรมศุลกากร มาดูภายในกัน ก่อนอื่นนะ ก่อนจะเข้าตัวรถครับ ขออนุญาตให้ดูกระจก ดูดีไซน์ของกระจกมัน ผมชอบมาก กระจกมันจะเว้าเข้าไป ตอนที่ลองขับเนี่ย ผมชอบมากครับ ผมว่ามันดูแล้วเนี่ย ทัศนวิสัยค่อนข้างโอเค แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ากระจกอันเนี้ย มันไม่ใช่กระจกของเดิมนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระจกของเซริก้ายืมมาใส่ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันผุเสียหายมากจนไม่สามารถ ทนุบำรุงได้ จะใช้งานได้ดีครับ เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับครับ ไฟสองทางหรือว่า Welcome Light แผงภายในตรงนี้ของเดิมจะต้องเป็นสักหลาดนะครับ เป็นกำมะหยี่ แต่ว่า ตอนที่ได้รถมาเนี่ยมันเสียหายมาก มันขาดก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นบุเป็นหนังแทน central lock อันนี้มือเปิดประตูเป็นแบบนี้ครับ ดึงขึ้น สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสองบานล็อกกระจก ตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ปกติธรรมดาตรงนี้ มันจะเป็นออโต้ด้วย ถ้าเป็นออโต้นะครับ มันจะต้องกดปุ่มตรงกลางนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเสียแล้วและหาเปลี่ยนไม่ได้ เบาะเป็นแบบลูกบิดปรับมือนะครับ อันนี้ของชอบผมเลย มันใช้งานง่ายสะดวกและเร็ว จุดเด่นของเบาะคันนี้ก็คือมันสามารถ ปรับปีกเบาะให้โอบกระชับตัวเราได้ มันปรับที่ตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ปรับให้มัน กลางออก นี่เห็นไหมครับ ปรับให้มันเข้า นี่ ครับ แล้วก็หนุน ครับ หนุนเพิ่มอาจจะดูยากหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หนุนนะครับ รถเมื่อสมัย ปี แปดสิบ นะ นี่ทำได้แบบนี้ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ธรรมดามันจะมีตัว ส่งสาย belt หรือแขนยื่นมานะครับ ให้ดึง belt ได้ง่ายๆ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นรถสองประตูนะฮะ ประตูมันจะกว้างมาก เพราะฉะนั้นเราจะเอื้อมสาย belt ไม่ถึงเวลาเรานั่งแล้วเนี่ย อันนี้มันพังไปแล้วครับ มันพังตั้งแต่ตอนได้มาละ อย่างแรกครับ ช่องแอร์เป่าไข่ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ไฟตัดหมอก ที่ปรับสูงต่ำไฟหน้า ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้า ด้านล่าง ที่ปรับไฟหน้าปัด ด้านบนจะเป็นช่องแอร์ สำหรับรถคันนี้ครับ เราจะไม่สามารถดึงกุญแจออกได้เลยนี่ มันจะมีปุ่มกดตรงนี้ นี่ถึงดึงออกได้ คล้ายๆกับพวกนิสสันที่เคยรีวิวไปแล้ว เอ็น วี หรือว่า บี สิบสี่ ใช้ลักษณะเดียวกันเลย พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านหุ้มหนัง แล้วก็เป็น multifunction แล้ว ฝั่งทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เป็น Cruise Control ในปุ่ม Cruise อยู่นี่นะครับ บวกลบ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ เกี่ยวกับวิทยุ แต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ละ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่ปัดน้ำฝน ทางด้านขวามือจะเป็น สัญญาณไฟเลี้ยว พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้สองทิศทาง เรือนไมล์นะครับ เป็นจุดเด่นของ A70 เลย มีขนาดยาวมากนี่ ขนาดนี้นะฮะ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ไฟแบต น้ำมันเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็วนะครับ ไมล์ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แต่หนึ่งร้อยหกสิบในหนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์นะครับ ถ้าเป็นกิโลเมตรคือวงเล็กเนี่ยก็คือ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมานะครับ จะเป็น วัดรอบได้ถึง แปดพัน redline ท้ายสุดนะครับ ก็คือจะเป็นอุณหภูมิน้ำ ถัดมานะครับ นาฬิกาดิจิตอล จากซ้ายไปขวา ไฟฉุกเฉิน ไล่ฝ้าแล้วก็ไฟตัดหมอก ถัดจากตัวเรือนไมล์มีช่องแอร์ขนาดใหญ่ สอง ช่อง ชุดควบคุมแอร์ คันนี้เป็นแอร์ auto ได้นะครับ ปรับโหมดการใช้งานนะครับ มีไล่ฝ้าด้วยนะครับ ด้านกระจกด้านหน้า สวิตช์แอร์คอม แล้วก็ Econ Mode นี่อันนี้อากาศหมุนเวียนภายในรถ ระบบ แอร์นะครับ เป็นแบบมือเลื่อน อันนี้ต้องบอกว่ามันกรอบแล้วมันแตกนะฮะ ยังไม่ได้ไปหามาใส่ สวิตช์ควบคุมพัดลมแอร์จะอยู่ตรงนี้ ตามสมัยนิยมสมัยนั้นนี่ครับ ที่เคียร์บุรี อันนี้ใส่พระเครื่องหมดแล้ว นี่ที่จุดบุหรี่ วิทยุไม่นับนะครับ ไม่เดิมแล้ว ด้านล่างตัวนี้เป็น dummy แต่ว่ามีโลโก้ของ Toyota ด้วย มันทำให้สามารถใส่ two DIN ได้ครับ แต่ถ้าเป็นผมถ้าจะใช้รุ่นนี้ ถ้าอยากจะ modify จริงๆเนี่ย คงต้องใส่เป็น two DIN แต่ว่าอยากจะใส่เป็นแบบ pop-up มากกว่านะ หรือไม่ข้างบนเป็น one DIN แล้วเป็น pop-up และด้านล่างก็ใส่เกี่ยวกับพวก ปรับเสียงของ เครื่องเสียงไป แดชบอร์ดและคอนโซลโดยรวม สำหรับผมสวยครับถูกใจมาก อย่างเวลาเราเห็นนะ รถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เกจเต็มเลยเรียงกันอยู่ข้างบนนะครับ คันนี้ไม่ต้องครับ มีมาให้จัดเต็ม ยาวจนมาถึงเนี่ย คอนโซลกลางเลยอะตรงกลางเลยอะใหญ่มากครับ แล้วก็ตำแหน่งที่มองนะครับ อย่างผมนั่งอยู่ในตำแหน่งตรงเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าโอเค มันชัดเจนนะ ดูรายละเอียด คันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกจทุกตัวใช้ได้หมด ซึ่งผมว้าวมากนะ แปดสิบ แล้วยังใช้ได้อยู่เลย ภายในของรถคันนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินดำ อันนี้คือของเดิมของมันนะครับ คอนโซลนะครับ ข้อดีของ Toyota ในยุคนั้นๆเนี่ยยุครุ่นเก่าๆเนี่ย นะครับ ยังแน่นอยู่ คันนี้นี่ครับมีรอยตากแดดมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยมันกรอบแตกอยู่ มันแตกตรงนี้นะครับ ตัวในไม่แตกนะ แต่หนังหุ้มมันแตกนะครับต้องเอาไปทำใหม่ สำหรับเก๊ะใส่ของด้านหน้ามีขนาดใหญ่ครับ อันนี้ที่จะให้ดูเพิ่มเติมนี่นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ขนาดล้อยาง ลมยางเติมเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นี่ครับดูได้เลย แล้วก็ชุดนี้คู่มืออุปกรณ์ประจำรถครบครับ เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติ สี่ สปีด รหัสจะเป็น เอ สาม สี่ ศูนย์ อี มี Overdrive ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ด้านข้างจะมีระบบ อี ที ซี นะครับ ปุ่มควบคุมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลากดแล้วก็ มันก็จะแสดงที่หน้าจอ ถัดมาเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิก แล้วก็จะมีช่องอีกตัวหนึ่งนี่ ถัดมาจากนั้น นี่ครับ สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานี่ control ตรงนี้ ตรงนี้ที่ปรับเบาะนะครับ ของที่นั่งคนขับที่ทำให้ดูไปแล้ว ที่เท้าแขนมีขนาดใหญ่ครับ นี่วางได้พอดีเลย เต็มแขนเลย เนื่องจากมันยาว ไม่จำเป็นต้องเลื่อนได้นะครับ เพราะว่าเรา มือเนี่ยสามารถเลื่อนมาถึงคันเกียร์พอดี ตำแหน่งที่เหมาะสมจะอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็คือว่าข้อศอกเท้าได้นะฮะ แล้วก็มือเอื้อมถึงคันเกียร์ เนี่ยคือตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการใช้งาน อันนี้เป็นตัวหุ้มหนังเดิมๆมากับรถเลย สำหรับด้านในนี่ นี่จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วย นี่ แล้วก็มีเก๊ใส่ของครับ เนี่ยนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เบรกมือจะอยู่ ด้านข้างคนขับนะครับ รูปทรงก็ดูโบราณโบราณหน่อยนะสมัยนั้น แต่ว่ามันก็เป็นตามยุคอะครับ เบาะมันเป็นเบาะรถสปอร์ตเลยครับ นั่งสบายมากกระชับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวหมอน มันสามารถปรับได้ครับ นี่ฮะดึงขึ้นมาได้ แต่ว่าเวลาในการใช้งานมันอาจจะลำบากนิดนึงเนี่ยเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ฮะ หัวหมอนมันสามารถเอียงมาให้รับกับสรีระได้ ปรับได้ทั้งหมดห้าตำแหน่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับ แล้วก็ตำแหน่งที่หกก็คือจะคืน ดีมากครับ เนี่ย รองต้นคอพอดีเลยครับ ทำให้เราขับเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจ ชอบครับ อันนี้ ชอบมาก แต่ที่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งเบาะเดิมครับ มันจะเป็นผ้า แต่ว่าตอนที่ได้มาเนี่ย มันเละ ขาดไปหมดเลย ก็เลยต้องไปหุ้มหนัง แต่พอไปหุ้มหนังแล้วเนี่ย ก็เลยหุ้มให้มันเข้ากับตัวสีของตัวรถกับตัวคอนโซล ก็เลยออกมาเป็น two-tone อย่างที่เห็นนะครับ สีตามเดียวกับคอนโซลกลางเลย A เจ็ดสิบ นะครับ กระจกจะเป็นกระจกเปลือย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ หลายๆคนมองว่ามันหล่อนี่ครับ เพราะเวลาปิดแล้วเนี่ยดูหล่อดูสปอร์ตขึ้นเยอะ ดูความยาวของประตูนะครับ เวลารถที่เป็นสองประตูเนี่ยดูครับ เกือบสองศอกครับ เกินสองศอกผมอีก อึ๊บ เห็นไหมฮะ ประตูบานจะใหญ่มาก กระจกทุกบานนะครับ คันนี้ไม่เคยแตกเป็นของ Toyota แท้ทุกบาน ไฟนะครับที่เป็น pop-up เป็นโคมแก้ว ของโคอิโตะ เอช สี่ นะครับเห็นบอกไว้โลโก้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่ใช่โลโก้เดิมนะครับ โลโก้เดิมจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนแบบนี้ กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบโยกปรับตัดแสงได้ นะอันนี้เอาไปใส่เป็นกล้องติดรถยนต์และม่านบังแดดนะครับ เป็นวัสดุหุ้มตัวเดียวกับหลังคารถ แต่ว่าตัวนี้ม่านมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ มันงอแล้ว ค่อยๆโยกกันครับ ไม่กล้าดึงออกเดี๋ยวพัง เนี่ย เสื่อมไปตามอายุครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีกระจกมาให้ด้วย ไฟส่องแผนที่นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ไฟประตูสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นี่เลย สำหรับวิธีการเข้าเบาะแถวสองครับนี่ให้โยกมือโยกตรงนี้นี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นรถ สองบวกสองนะครับ อันนี้เซตในตำแหน่งการนั่งปกตินะครับ เวลานั่งเนี่ยคนสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเซนอย่างผมเนี่ย นั่งไม่ได้ครับเข่ามันชนถ้าจะนั่งต้องนั่งอ้านิดนึง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันจมลงไปด้วยครับมันอุ้มลงไปมันนั่งไม่สบายครับ เพราะว่าลักษณะการนั่งมันเหมือนนั่งยอง แต่มันนั่งได้ไหมมันนั่งได้ถ้าเป็นคน หรือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยผมมองว่าโอเคครับใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องรู้นะครับของคนที่นั่งเบาะแถวสองนี่ฮะ มันจะร้อนฉ่าที่หัวเพราะว่าหัวของเราเนี่ยศีรษะของเราเนี่ยมันจะออกเลยไปทางด้านหลังนะครับซึ่งมันจะติดกับกระจกแล้วก็มันมีระยะอยู่แค่ประมาณเนี้ย กำปั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ก็กำปั้นหนึ่งพื้นที่เล็กรูมเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อนครับ สำหรับ A เจ็ดสิบ ก็ออกแบบไว้เพื่อความอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ มันสามารถพับเบาะได้ครับเพียงแค่กดปุ่ม นะฮะ ก็จะสามารถมีพื้นที่ในการขนของ ที่ยาวสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนได้ เวลาคนที่นั่งแถวสองจะออกจากรถ มันจะมีแป้นเหยียบฝั่งที่นั่งด้านข้างคนขับนะครับนี่ครับ เหยียบนะครับ แล้วก็จะออกได้ ที่เบาะข้างหลังเนี่ยจะมีที่เหน็บเอกสาร แต่ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้ด้านบนเนี่ยจะต้องเป็นสายยางยืด เพื่อดึงให้มันอยู่ทรงนะฮะ อันนี้น่าจะมีการแก้ไขมาแล้ว มาดูห้องเก็บสัมภาระกัน ฝาท้ายหนักมาก อันนี้ตัวผ้าคลุมเดิม ไว้สำหรับปิดสัมภาระนี่ แต่เนี้ยพอดีว่าสปริงมันเสียแล้ว แต่ว่าเอามาใส่ให้ดูว่าของเดิมมันเป็นแบบไหน นี่ครับ เวลาใช้งานจริงๆนะครับ มันก็จะม้วน นี่ บอกตรงๆครับคันนี้ไม่ค่อยกล้าขึ้นเท่าไหร่กลัวหัก พื้นที่ใส่ของก็ตามสไตล์รถสปอร์ตนะครับ คันนี้เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้รถเยอะมาก เขาไปติดแก๊สมา เขาก็เลยเสริมตัว พื้นเนี่ยมันขึ้นมาอีกหน่อยนึง มันก็เลยเหลือพื้นที่อยู่ประมาณเนี้ย ถ้าเราต้องการพื้นที่การขนของเพิ่ม เพียงแค่กดครับ แล้วก็พับ ถ้าเป็นของเดิมนะครับ มันจะเรียบเสมอกัน แต่ว่าเนี้ยเนื่องจากว่าเขาไปตีกล่อง ปิดถังแก๊สเพิ่ม มันก็เลยสูงกว่ากันนะประมาณ สิบ เซนได้ ก็ได้พื้นที่ใส่ของอยู่ประมาณ สี่ร้อย ลิตรได้ครับ โดยประมาณ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าไปไหนมาไหนกันสองคน ข้อดีนะครับ ข้อแรกเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นโตโยต้านะครับ อะไหล่หลายๆอย่างนะครับ บางส่วนเนี่ยมันยังสามารถดึงกับพี่น้องมันเองมาใช้ได้อยู่บางสมควรนะครับ อย่างพวก A70 เอ แปดสิบ เนี่ยดึงข้ามกันได้ พอมีอะไหล่ support ได้ในระดับหนึ่ง อย่างที่สอง โฉมนี้ครับ ในบ้านเราหาได้น้อยมาก เวลาขับไปไหนเนี่ย ถ้าเป็นคนที่สายลึกเกี่ยวกับเรื่องของรถ sport car เนี่ย ผมมองว่าใครเห็นคันนี้ก็ต้องว้าวครับ ข้อที่สาม ใครถือคันนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะเป็นรถแท้ด้วย เหมือนคุณกำตังไว้อยู่ล้านกว่าบาทนะครับ ตลอด ข้อที่สี่ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถสเปคอเมริกานะครับ ออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวรถที่มันเป็นสเปคนอกเนี่ย มันจะแตกต่างจากสเปคของในญี่ปุ่นนะครับ เพราะในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าที่ผมจำได้เนี่ย มันโดนกฎหมายบังคับ ก็คือว่าตัวรถเนี่ย ในเรื่องของไซส์นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าซีซีนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะต้องเสียภาษีในไซส์ของรถใหญ่ แต่ว่าตัวนี้พอมันเป็นสเปคอเมริกาแล้วเนี่ย มันได้แบบมาจัดเต็ม ข้อที่ห้าครับ ตัวเนี้ยผมบอกอย่างนี้เลยว่ากำลังเครื่องเนี่ย เหลือๆนะครับเป็นตัวที่ทำมาจากโรงงานคุณไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลย อย่างที่ผมคุยกับคุณอ้ำเจ้าของเนี่ยแกวิ่งได้เนี่ยไปเกินสองร้อยนะครับแต่แกบอกว่าผมถึงแค่สองร้อยครับนอกนั้นผมไปไม่ไหวแล้วคิดดูแล้วกันนะครับสภาพรถเนี่ยครับพยายามทำกลับพยายามคืนสภาพแล้วนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับยังวิ่งได้สองร้อยเลย เท่าที่ผมลองขับเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมาจริงๆครับแล้วมันสู้มือมาก ข้อเสียข้อแรกนะครับอะไหล่ body part หายากมากอย่างเวลาที่เจอในต่างประเทศเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาของอะไหล่อะครับมันขึ้นอยู่กับความพอใจคุณอาจจะเจอชิ้นหนึ่งพันเหรียญกับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเจอไปพันห้าร้อยเหรียญหรือ สองพัน เหรียญได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอยู่เนี่ย ต้องขับถนอมถนอมมากเลยครับ ข้อที่สองครับด้วยรูปร่างลักษณะของตัวรถแล้วเสียงท่อเนี่ยคันนี้ ยืนยันว่าเดิมๆหมดนะฮะเพราะว่าเขาไปยกไปเช็คกันมาดูหมดแล้ว ออกไปไหนอะครับ มันชวนไฟชวนหาเรื่องตลอดเวลาขับไปก็มีคนมาประกบนะครับไม่ว่าจะประกบดูประกบวัดประกบแข่ง มีอยู่ตลอดครับอันนี้คือสายขับหล่ออย่างผมเนี่ยถ้าผมขับเองผมก็อึดอัดครับไม่สนุกข้อที่สาม ถึงมันเป็นโตโยต้าก็จริงครับมันเป็นเครื่อง เจ็ด เอ็ม หาช่างเฉพาะทางได้ค่อนข้างยากเฉพาะทางในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าความว่าช่างซ่อมเปลี่ยน part นะครับแต่ในเรื่องของการ tune up มันต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจอยู่พอสมควรในเรื่องตรงนี้ผมก็คุยกับคุณอ้ำอยู่เหมือนกันว่าจะหาทางทำยังไงที่จะทำให้มันกลับคืนสภาพและให้มันสมบูรณ์ได้ยิ่งกว่านี้ข้อที่สี่ รถสภาพเดิมๆหายากมากผมค่อนข้างมีความเชื่อว่าอย่างนี้ครับในตระกูลนี้นะครับตัว A เจ็ดสิบ ในบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีไม่ถึงสิบคัน อันนี้ผมให้แบบอย่างมากสุดเลยนะครับจริงๆมันน่าจะน้อยกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครนะครับที่ขับไปหรือว่าเจอคันนี้ กรุณาครับดูมันไกลๆนะครับดูมันดีๆอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยเดี๋ยวจะหารถสภาพนี้ให้ได้ยากมาก ข้อที่ห้าครับราคาซื้อขายมันตามความพอใจคนเล่นรถประเภทนี้ครับเราต้องบอกเลยว่าทุกคนที่จะมีสตางค์และจะซื้อได้มันต้องมีโชคมันต้องมีโอกาสด้วย ด้วยราคาของตัวมันเองครับอย่างที่ผมพูดไปในคลิปตอนต้นแล้วเนี่ย A แปดสิบ ราคามันวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับและตัวนี้ มันเป็นรถยุค แปดสิบ นะครับและมันลึกกว่าด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะราคามันขึ้นไปกว่านั้นอีก ตอนนี้มันพูดไม่ได้แล้วครับว่ามือสองมันอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่ที่ความพอใจจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้คุณต้องเอาเงินก้อนใหญ่ๆมาซื้ออดีตครับ ก่อนอื่นครับเปิดท้ายรอส่งเต้าหู้นะเหมือนทาคุมิไหมทาคุมิซอส คันนี้ครับอัตราสิ้นเปลืองผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ขับเองนะอันนี้ คุณอ้ำ แกบอกมาว่า มันน่าจะอยู่ประมาณที่ห้ากิโลลิตรครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าจริงๆจากที่จับเองนะจากที่ดูรอบ ผมมองว่าถ้าเกิดว่านอกเมืองเนี่ยผมคิดว่า เจ็ดถึงแปด เนี่ยได้นะครับวิ่งทางไกลยาวๆที่ความเร็วปกติ สำหรับคู่เปรียบของ A เจ็ดสิบ เท่าที่ผมนึกออกมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รหัส เอฟ ซี ส่วนตัวที่ สอง ก็คือ Nissan สามร้อย แซด เอ็กซ์ ซึ่งตัวรหัสก็คือ แซด สามสิบสอง หลายๆคนคงจะสงสัยว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้ครับ A เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นตัวท็อปของไลน์ของ Toyota ทำไมไม่เปรียบกับ Nissan Skyline ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มันเป็นรถคนละกลุ่มกัน เพราะว่าเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วมันอยู่ในกลุ่มของสปอร์ตนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของ Grand Tourer ซึ่ง Skyline เนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้รีวิว Skyline เดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่ามันแตกต่างกันยังไงสำหรับราคามือสองเจ้าคันนี้ขออนุญาตพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ราคามือสองคันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับตัว A แปดสิบ เราเห็นเลยว่าราคาทะลุทะลวงมาก สตาร์ทตั้งแต่ประมาณ แปดแสน จนตอนนี้ล้านห้าล้านหกมี และตัวนี้ลึกกว่า และที่สำคัญของเจ้าตัว A เจ็ดสิบ คันนี้ มันเป็นรถแท้ครับ และเป็นรถเจ้าของเดียวด้วย คันนี้ครับ ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ข้อมูลในบ้านเราอะแทบจะไม่มีเลย ผมหาข้อมูลยากมาก อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้ตอนแรกที่ผมสับสน ก็คือผมสับสนกับตัว เจ แซด เอ เจ็ดสิบ กับเจ้าตัว A เจ็ดสิบ ตัวเนี้ย ว่าตัวเครื่อง เจ็ด เอ็ม เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อย่างที่บอกครับ สเปคตัวนี้ฮะ มันเป็นสเปคที่ขายในอเมริกากับแคนาดา จนผมมาถึงตัวรถเนี่ยถึงรู้ว่าคันนี้ครับ มันเป็นรถที่ขายในสเปคของอังกฤษ มันถึงมีรถพวงมาลัยขวา นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เหมือนกับสเปคอเมริกาเด๊ะๆ คันนี้ครับ ผมคุยเล่นกับคุณอ้ำคร่าวๆนะครับ ตอนสมัยก่อนตอนที่แกได้มาใหม่ๆครับ แกได้มาแล้วเนี่ย แกเคยเอาไปออกงานโชว์รถอยู่ครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นนะแกเคยประกาศขาย ตอนนั้นที่แกประกาศขายครับ แกประกาศขายอยู่ ห้าจุดห้า แสน แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครติดต่อมา จนแกตัดสินใจ แกเริ่มเปลี่ยนใจที่แกจะทำ หลังจากวันนั้นมา ตอนนี้เมื่อกี้ที่นั่งคุยกันนะครับ ก็บอกเลยว่าหัวเราะขำกันค่อนข้างมากนะครับ ตอนนั้น ห้าจุดห้า แสนไม่มีใครเอา แต่ตอนนี้ครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ตัว A แปดสิบ เนี่ยมันทะลุไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านแล้ว แล้วมองภาพตามว่าตัวนี้ซึ่งมันลึกกว่าเนี่ยเป็นช่วงอยู่ในยุคปี แปดสิบ เนี่ยมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ สำหรับเจ้า A เจ็ดสิบ คันนี้ผมมีคำจำกัดความง่ายๆสั้นๆให้ตามนี้แล้วกัน อย่าถามว่าเล่นได้ไหม แต่ให้ถามว่าคุณมีงบอะถึงที่จะเล่นมันได้หรือเปล่า ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ สำหรับ A เจ็ดสิบ ครับ คันนี้ ผมเพิ่งเคยขับครั้งแรกนะได้มีเวลาจับอยู่สองวัน ชอบไหมชอบครับ เครื่อง เจ็ด เอ็ม นะครับ แรง ถือว่าใช้ได้เลยครับแต่ว่าที่ผมขับเนี่ยผมขับได้เร็วสุดเนี่ยเท่าที่ลองเทสดูก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ครับช่วงล่างใช้ได้ครับ สนุกเลยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับแล้วก็พอมันเป็นเครื่อง เอ็น เอ เนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบ เอ็น เอ อยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยชอบเทอร์โบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะติดกับภาพลักษณ์ที่เมื่อก่อนขับแล้วเนี่ยติดเทอร์โบแหลก มันขับสนุกครับแล้วก็มัน มันเป็นรถที่ ขับในความเร็วสูงเนี่ยช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเกาะถนนดี แต่ว่าด้วยความที่ตัวมันนะครับเดี๋ยวนี้คือจะบอกว่ามันมาเป็นรถซิ่งรถแข่งธรรมดาเนี่ยหรือว่าขับเป็นรถสปอร์ตธรรมดาเนี่ยคงไม่ได้แล้วเพราะโดย ตัวนี้ครับตอนนี้ของมันเองเนี่ยมันเป็นรถสับสะสมแล้ว มันขึ้นหิ้งอ่ะ ไม่กล้าขับแรงครับเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีครับจะมีปัญญาชดใช้เขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นอยู่เพราะว่าอย่าง A แปดสิบ เนี่ยมันขึ้นไปแล้ว A แปดสิบ ในบ้านเรายังมีเยอะมากแต่ว่า A เจ็ดสิบ เนี่ยบ้านเรามีน้อยจริงๆนะครับ ถ้าใครคิดจะหามาเล่นนะครับคงต้องใช้กำลังภายในและคงต้องฮึดกันน่าดูครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า คุณมีงบเล่นมันถึงหรือเปล่า สำหรับผมนะฮะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็เหมือนถือเงินสดเราดีๆนี่เองนะครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ เพราะว่าเครื่องโอเคนะ
ก็โอเคครับ
ก็บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำผมว่าก็เก็บไปเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย
คือไม่ได้ทำในลักษณะของการโมอะไรอย่างนั้นหรอกครับ
ฮะเก็บให้มันสภาพเดิมๆให้มันคืนสภาพ
เราก็ทำตาม เก็บสภาพเดิมใช่ครับ จริงๆอ่ะรถรุ่นเนี้ยตอนนั้นมีปัญหาเรื่องของความร้อนคือท่อเนี่ยมันแตกครับเราก็ไม่รู้ว่ามันแตกลีก มันเคยคือเหมือนกับมันมันมีระบบตัดนะครับ
ฮะ
มันไปมันน็อกเลยนะครับ แต่พอเครื่องเย็นเราเติมน้ำเติมน้ำมันลงไปเนี่ย ก็ใช้ได้ปกติ ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
แสดงว่าทน แสดงว่าทนอยู่พอสมควร
สุดยอดสุดยอดครับแล้วไม่ได้น็อกแค่ทีเดียวด้วยนะครับ ตอนตอนหลังเราเพิ่งมาจะมาเนี่ยผมเพิ่งจะไล่เปลี่ยนสายสาย น้ำทั้งหมด
อะไรหายากไหมครับ
เจ็ด เอ็ม ก็พอหาได้ครับ เจ็ด เอ็ม พอหาได้ท่อน้ำก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพอหาได้
ใช้ร่วมกับตัวอื่นได้ไหม
อืม บางตัวมัน ถามว่าใช้ร่วมกับตัวอื่นได้ไหมไม่ชัวร์ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนที่เราหาเนี่ยอะไหล่พวกเนี้ยเราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ
อืม
มันอยู่ของมันอย่างนั้นแหละ จะเปลี่ยนก็พวกสายพานพวกอะไรพวกเนี้ยครับ ขนาดคอมแอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เนี่ยตรงนี้อาจจะต้องไปดูเรื่องของวาล์วน้ำ
โอ้โหไม่ต้องถึงไอตัวนี่หรอก เจ แซด หรอก ตัวนี้ก็ขับสนุกแล้ว เอาแค่มีอารมณ์อย่างนี้ก็พอ ดูไม่น่ากลัวเลย
ไม่ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลยครับ
เราจะมีความรู้สึก
โหทำให้สมบูรณ์คุณน้ำ
เราจะมีความรู้สึกว่าเราเกาะอยู่กับพื้นตลอดนะครับ
ฮะ ไม่มีความรู้สึกน่ากลัวเลย ไม่ได้แบบ เฮ้ย ดูแล้วมันจะล่อนมันจะลอย ดูมันเอาอยู่ของของตัวมันเองเลย
โอ้ไม่เลยครับ ผมไปถึงสองร้อยก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห รถ
แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้ากดเลยนะ
โอ้โหยุคแปดศูนย์